Chinese Class by T.Praewwa 老师。
เมื่อเด็กๆทุกคนนะคะพร้อมแล้วนะคะ ก็เปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 15 ได้เลยนะคะ หน้าที่ 15 นะคะที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็อยู่ในบทที่ 3 นะคะ เรื่องเซียนจ่ายปาเตียนนะคะเซียนจ่ายนะคะ ตรงตัวเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะแปลว่า ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ ปาก็คืออะไรคะลูกปาก็คือเลข ทวนนะคะ一二三四五六七八八ก็คือ8นะคะ ปาก็คืออะไรคะลูก ขอเขียนใหม่ ปาก็8นะคะ เตียนแปลว่า โมงรวมกันแล้วนะคะ หัวข้อก็คือตอนนี้8โมงนะคะ หรือว่าตอนนี้เวลา8โมงนะคะ ข้อที่1นะคะ一学一学เรียนกันเถอะนะคะโอเค เด็กผู้ชายนะคะเขาบอกว่า现在几点นะคะจีนะคะทุกคนจำไว้ให้ดีนะจีแปลว่า กี่นะคะ จีแปลว่ากี่ เราชื่อเป็นหัวปากกาแป๊บหนึ่งนะ จีแปลว่ากี่นะคะกี่ในที่นี้ก็คือเป็นการถามนะคะถาม เส้นใจแปลว่าอะไรนะคะลูกแปลว่าตอนนี้นะคะ จีก็คือกี่เนาะเตียนแปลว่า โมงก็รวมเป็นตอนนี้ กี่ โมง โอเคทุกคนเขียนลงไปเลยนะตอนนี้กี่โมงนะคะเดี๋ยวเราจะพูดว่า现在几点นะคะ โอเค ทีนี้ค่ะ เด็กผู้หญิงหันหน้ามาโหมันลิซ่าเลยเนาะ เขาบอกว่า现在八点นะคะ八点现在ก็คือตอนนี้ ปาก็8นะคะเตียนแปลว่า โมงรวมกันแล้วก็คือตอนนี้8โมงนะคะ เรามาดูต่อมา เด็กผู้ชายคนนี้ยังถามอีกเหมือนเดิมนะคะสงสัยเขาไม่ได้พกนาฬิกามา เขาถามว่า ตอนนี้นะคะเซียนจ้าเหมือนเดิมนะ ดิฉันทำอะไรหมดไป โอเค ตอน นี้ 几แปลว่า กี่นะคะ 点แปลว่า โมงก็เป็นตอนนี้กี่โมงนะคะ ใส่เครื่องหมายคำถามนิดนึงนะ ต่อมาเด็กผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า现在12点15分分นะคะ分แปลว่านาที点โมง ฉะนั้นค่ะ ตอนนี้กี่โมงคะลูก十二十二แปลว่าอะไรคะ十แปลว่า10ใช่ไหม二แปลว่า2ก็เป็น12โมง十五十ก็10นะคะ五ก็5ก็จะเป็น15นาทีนะคะ ทุกคนจำอันนี้ให้ดีๆนะลูกนะ โครงสร้างประโยคตัวนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนตรงเวลานะคะ ถ้าเราต้องการที่จะบอกว่าตอนนี้กี่โมงนะคะ ก็คือให้เปลี่ยนตัวเลขออกไปนะคะ ให้เป็นเวลาที่เราต้องการ แล้วก็ใส่นาทีลงไปนะคะ โอเค เรามาดูต่อมานะคะ หน้าต่อมานะคะ เขาบอกว่า现在几点เหมือนเดิมนะคะ现在几点ก็คือตอนนี้ กี่โมง ปิ๊บเข้าไป ตอนนี้กี่โมงนะคะ เขาถามเหมือนเดิมนะคะ ถามเก่งนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงเขาก็เลยบอกว่า现在2点半อ่ะ两นะคะ หรือแปลว่า2นะคะ คุณครูพูดไปแล้วเนาะว่าถ้าเหลี่ยงนะคะ ก็คือใช้ในการบอกจำนวนนะคะ ส่วนเออใช้ในการนับจำนวนนะคะ แต่ว่าแปลว่า2เหมือนกันนะลูกนะ ก็คือตอนนี้2โมง ป้านนะคะ แปลว่า ครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะกลายเป็นตอนนี้บ่าย2โมงครึ่งแล้วนะ ตอนนี้2โมงครึ่งแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างกัน ถ้าสมมุติว่าเด็กๆต้องการที่จะถามประโยคนะคะว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว เราก็ยกตัวอย่างด้านบนมาใส่เลยนะคะ ก็คือ现在几点A ถาม ตอนนี้กี่โมงแล้ว现在几点นะคะ B ก็ต้องตอบว่าไงคะ ตอนนี้ จุดจุดโมงใส่โมงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่นาทีนะคะก็จะเป็นโครงสร้างประโยคก็คือ现在จุดจุด点จุดจุด分แค่นี้นะคะ ใส่เวลาเข้าไปนะสมมุตินะคะตัวอย่างนะคะที่อยู่ตัวอย่าง7โมง30นาทีนะคะ ก็จะพูดได้ว่า现在อะไรคะลูก7ก็คือ七点นะคะ ถ้ามันเป็นครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้เราใส่คำว่า半ลงไปนะคะ ใส่半ลงไปก็จะพูดได้ว่า现在7点半现在7点半โอเคนะ ประมาณนี้นะคะทีนี้วิธีการนะคะ ลูกให้เราไปฝึกจำตัวเลขมาด้วยนะคะ1ถึง10 20 อะไรก็ว่าไปนะคะ ถ้าใครท่องได้ถึง100เลยก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วก็โครงสร้างประโยคง่ายๆนะคะ เวลาที่มีคนถามนะคะ ช่วงเวลากับเรา เราก็สามารถที่จะตอบเวลากับเขาได้เลยนะคะ โดยใช้โครงสร้างก็คือ现在จุดๆๆแล้วตามด้วย点แล้วก็分นะคะ点 T.Praewwa โมง分 แปลว่านาที现在 แปลว่าตอนนี้นะคะ แค่นี้เอง โอเค ถ้าใครสงสัยตรงไหนนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามเราชื่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้าเรียนมากค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้再见บ๊ายบาย
จ๊ะเอ๋อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ